ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำผัดเผ็ดไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพริก แกงบ้านนะคะพริกแกงบ้านโขลกหยาบๆเนาะก็จะมีพริกกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ค่ะจะมีห้าชนิดนะคะสำหรับ พริกแกงไทยเราเนาะ อ่าคั่วพริกให้คั่วพริกให้หอมแล้วก็ ใส่เนื้อไก่เสือไก่ ที่เราต้องการจะ คั่ว อ่าคั่วไป คั่วไปก่อนนะคะคั่วให้น้ำเขาแห้งก่อนเพราะว่าถ้าน้ำของไก่ไม่แห้งแล้วมันจะมีกลิ่นกลิ่นของไก่ อ่าค่อนข้างไปทางกลิ่นคาวเนาะ เราก็จะคั่วคั่วคั่วให้แห้งก่อนอ่าแล้วก็จะเป็นผงนัวกับผงปรุงรสเนาะ ใส่ลงไปผสมลงไป เพราะว่าถ้าถ้าเขาสุกแล้วจะไม่เข้าเนื้อเนาะ เราก็ต้องเอาตอนนี้ตอนที่ว่าเออยัง ครึ่งๆกลางๆอยู่ อ่านี่จะเป็นน้ำตาลน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่า หน่อไม้ดองเราจะเปรี้ยวเราจะต้องเอาน้ำตาลตัดหวานนะคะ ตอนนี้เราก็คั่วไปก่อนคือคั่วให้ไก่สุกนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นกลิ่นคาวเนาะ คั่วไปเรื่อยๆก่อนทุกคน เราก็จะเริ่มทยอยใส่เครื่องปรุงรสเนาะ ต่อไปก็จะ เป็นซอส อ่าเป็นซอสเป็นน้ำมันหอยนะคะต่อไป อ่าตอนนี้ก็จะ รอให้แห้งก่อนให้น้ำเขาแห้งๆอันนี้ใส่น้ำมันหอยนะคะทุกคน เพื่อเพิ่มรสชาติเนาะ ต่อมาก็จะเป็นซอส ซอสฝาเขียวก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ อ่าแต่ไม่จะใส่ทั้งสองอย่างเลยทั้งซอส ฝาเขียวแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ต่อไปเราก็จะคนให้แห้ง คนจนแห้งนะคะทุกคน พอแบบว่าน้ำของไก่แห้งแล้วเราก็จะใส่เป็นหน่อไม้ดองเนาะหน่อไม้ดองนี่คือล้างน้ำล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คั้นน้ำออกเพราะว่ารสชาติของเขาค่อนข้างจะเปรี้ยวเนาะ จะมีบาง บางทีเป็นใหม่ๆก็ เขาจะเรียกว่าเป็นคือสามารถกินได้แต่ไม่มีรสขม บางอันก็เปรี้ยวมากบางอันก็เปรี้ยวน้อยแล้วแต่ เราต้องชิมรสชาติดูก่อน เราจะได้เพิ่มน้ำตาล เพื่อจะให้เป็นรสชาติที่เปรี้ยวหวานเนาะ อืมทุกคนเราคั่วไปเรื่อยๆ อืม อันนี้ก็จะเป็นเตาเตาฟืนเตาถ่านเนาะเพราะว่าจะทำแบบโบราณเนาะถ้าเตาฟืนเตาถ่านนี่รสชาติเขาจะ หอม อ่ะรสชาติจะหอม รสชาติจะกลมกล่อมแล้วกลิ่นจะหอมนะคะเพราะ ก็จะเป็นฟืนที่ค่อยๆเขาจะไม่ เขาจะไม่แรงเนาะเขาจะค่อยๆสุกค่อยๆ ไปเรื่อยๆกลิ่นหรือรสชาติเนี่ย จะกลมกล่อมกว่าที่เราทำเตาแก๊สเนาะแต่ก็ แล้วแต่สถานการณ์นะคะทุกคน บางทีสถานการณ์เราเร่งรีบเราก็ต้องใช้เตาแก๊สกัน คั่วแห้งแล้วเราใส่หน่อไม้ดองแล้วเราก็มาเพิ่มน้ำอ่าเพิ่มน้ำเพื่ออะไร เพื่อว่าให้ไก่เรา จะได้ไม่หยาบเนาะไม่หรือว่าให้ไก่เราเปื่อย เราต้มไปเรื่อยๆจนไก่เราเปื่อยพอไก่เราเปื่อยปั๊บอ่ะ ชิมรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่กะเพราเลยนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบอ่าอันนี้ประมาณสัก สักสองถ้วยกลางเนาะ เราจะไม่ทำเยอะ เพราะว่าบางทีอาหารเนี่ยกิน กินซ้ำ กินซ้ำรสชาติมันก็เปลี่ยนแปลงอ่าถ้าเราทำกินเลยเนี่ยรสชาติจะโอเคกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเน้นว่ากิน ทำกินในแต่ละคาบเนาะภาษาอีสานบ้านเราจะเรียกคาบแต่ แต่เป็นภาษากลางเขาจะเรียกว่ากินในแต่ละมื้อ คือคือหนึ่งมื้อ อาหารที่ทำเสร็จใหม่ๆรสชาติจะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะอาหารที่เออเราทำค้างไว้อย่างทำตอนเช้ากินตอนกลางวันเนี่ยรสชาติเขาจะเปลี่ยนแปลงไป ทุกคนเห็นด้วยไหม อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาออกจากกระทะมาใส่หม้อเพราะว่ากระทะเราจะใช้งานอย่างอื่นเนาะ แล้วก็ใส่หม้อเล็กๆไว้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นครัวบ้านๆครัวพื้นบ้านแบบโบราณเนาะเตาฟืนเตาถ่าน มีจะชอบทำเป็นเตาถ่านเตาฟืนมากกว่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะฝากช่องหมิวคนเมืองย่าด้วยนะคะ